อย่าพึ่งซื้อบ้านซื้อรถ มีเงินแล้วไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก่อนสักครั้ง แล้วทุกอย่างจะมาเอง นี่คือคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งในคาบเรียนวิชาจริยธรรมในธุรกิจอิสลามที่มหาวิทยาลัยเกริก หลังจากได้ยินคำพูดนี้ของอาจารย์ ผมเปลี่ยนวอลเปเปอร์ในมือถือเป็นรูปกะบะ และบอกกับภรรยาว่าเป้าหมายแรกของการเก็บเงินของเราคือเพื่อไปทำอุมเราะห์ด้วยกัน เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าเป้าหมายแรกของเรา ไม่ใช่การมีบ้านมีรถ หรืออื่นๆ ที่ตอบสนองความต้องการของตัวเอง ใช่ครับวินาทีที่ผมกำลังเขียนบทความนี้ ผมก็ยังไม่เคยไปทำอุมเราะห์หรือทำฮัจญ์เหมือนกัน แต่สิ่งที่อาจารย์ของผมบอกก็คือ ถ้าคุณรอให้รวยก่อน หรือพร้อมก่อนคุณอาจจะไม่มีวันได้ไปเลยก็ได้ อาจารย์เล่าให้ฟังว่า มีเพื่อนของอาจารย์คนหนึ่งเนียดว่าถ้าวันหนึ่งรวยจะไปทำฮัจญ์วันหนึ่งเมื่อเขารวยแล้วเขาก็ได้ทำการจองตั๋วลงทะเบียน เตรียมไปทำฮัจญ์เรื่องก็เหมือนจะดำเนินไปได้ด้วยดี ความฝันกำลังจะเป็นจริง แต่สุดท้ายมีเหตุให้เขาต้องป่วยหนักจนไม่สามารถไปทำฮัจญ์ได้ในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้นใช่ว่าเขาจะหมดความพยายาม แต่เหตุการณ์กลับซ้ำรอยอีก จนไม่สามารถไปได้อีก สุดท้ายจนถึงวันนี้เพื่อนของอาจารย์ผมคนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป นี่แสดงให้เห็นแล้วว่า คนที่จะมีโอกาสได้ไปเยือนบ้านของอัลเลาะห์ไม่ใช่คนที่รวยหรือคนที่พร้อม แต่มันคือคนที่อัลเลาะห์ประสงค์ และคนที่อัลเลาะห์ตอบรับดุอาของเขา ฉะนั้นผมจึงอยากชวนทุกท่านตั้งเป้าหมายไปพร้อมๆกันและขอดุอาอย่างแน่วแน่ ไม่ต้องรอให้มีรถก่อน ไม่ต้องรอให้มีบ้านก่อน ไม่ต้องรอให้รวยก่อน ไม่ต้องรอให้เรียนจบก่อน ไม่ต้องรอให้พร้อมก่อน และหากคุณได้ไปเยือนบ้านอันยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์แล้ว คุณก็จะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการในดุนยา เพราะไม่มีที่ไหนในหน้าดุนยานี้ ที่อัลเลาะห์จะตอบรับดุอาได้ดีไปกว่ามักกะอันมุกันรอมะ และมะดีนะห์อันมุนาวะเราะห์เนื้อหาบทความมันนี่ฮาลาน ขอให้เราทุกคนได้ไปเยือนบ้านของอัลเลาะห์ด้วยเถิด อามีน